สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องซานดร้า Swiss ค่ะ อาทิตย์นี้อากาศไม่ค่อยดีเลยนะคะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ วันนี้จะพามาชมพิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตกันนะคะ พิพิธภัณฑ์นี้เป็นของบริษัท Lindt and Sprüngli ตั้งอยู่ในซูริกนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือช็อกโกแลตนะคะ ทำมาจากช็อกโกแลต หนึ่งพันห้าร้อย กิโลค่ะ ไหลมาจากด้านบนนะคะ ประวัติความเป็นมานะคะ ก็เริ่มต้นจากเชฟขายขนมหวาน ที่มีชื่อว่าดาวิด สปรุงลี ได้ทำธุรกิจร้านขายขนมช็อกโกแลตในเมืองซูริกกับลูกชายนะคะ ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ก็ได้ยกบริษัทให้ลูกชายนะคะ ต่อมาในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ บริษัทของสปรุงลีได้เข้าซื้อกิจการโรงงานช็อกโกแลตของคุณโรโดลฟลินที่อยู่รัฐแบร์นนะคะ โรโดลฟลินถือเป็นบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลตจากแท่งแข็งๆนะคะ รสชาติค่อนข้างขม ทำให้ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ด้วยการค้นพบสูตรช็อกโกแลตที่มีความอร่อยมากขึ้น นุ่มลิ้นมากขึ้น กินแล้วละลายในปาก โดยใช้เครื่องกวนที่คิดขึ้นมาเองนะคะ ที่ต้องใช้เวลากวนนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถึงจะได้สูตรที่นุ่มอร่อยลิ้นนะคะ และนี่ก็เป็นที่มาของสองบริษัทนะคะ ที่มารวมตัวกันค่ะ Lindt and Sprüngli ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาอีกมากมายนะคะ จนถึงปัจจุบัน มีรสชาติหลากหลาย มีแบบให้เลือกมากมายทุกเทศกาลค่ะ ช่วงแรกๆก็ทำเป็นแบบกล่องเล็กๆนะคะ แล้วก็ใช้แรงงานคนมากกว่าเครื่องจักรนะคะ นี่คือเครื่องกวนที่ค้นพบนะคะ ซึ่งค้นพบว่ายิ่งกวนนานเท่าไหร่รสชาติของช็อกโกแลตก็จะดีขึ้นมากเท่านั้นค่ะ เขาก็จะมีช็อกโกแลตไว้ให้ชิมด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องทำช็อกโกแลตจำลองให้เราดูนะคะ ว่าแต่ละขั้นตอนเขาทำยังไงค่ะ ก็จะมีให้ชิมหลายรสชาติหลายแบบเลยนะคะ ถูกใจทั้งคุณพ่อถูกใจทั้งคุณลูกมากเลยค่ะ มาที่นี่ ได้ชิมช็อกโกแลตหลายรสชาติเลยค่ะ ตรงนี้ก็มองผ่านเข้าไปในกระจกนะคะ จะเป็นเครื่องจักรทำช็อกโกแลตจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นเกมนะคะ เราก็มากดแล้วก็จะมีลูกกลมๆวิ่งค่ะ แล้วพอไปถึงข้างล่างนะคะ ก็จะมีช็อกโกแลตออกมาค่ะ
หืม ไม่เห็นอะไร ตกลง บ๊ายบายหน่อย
ก็จะมีคนมาต่อแถวเล่นเกมยาวเลยค่ะ ทุกคนสามารถเล่นได้นะคะ แล้วเราก็ลงมาช็อปด้านล่างนะคะ ช็อปนี้ก็จะมีช็อกโกแลตขายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสั่งได้นะคะ ให้เขาเขียนได้ค่ะ ว่าเราอยากจะให้เขาเขียนอะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบก้อนกลมๆนะคะ ข้างในจะเป็นไส้ค่ะ ก็จะมีทั้งสตรอเบอรี่ มีทั้งชาเขียว มีหลายรสมากเลยค่ะ สังเกตจากสีนะคะ แต่ละสี รสชาติก็จะไม่เหมือนกันค่ะ
ไหนดูมือดิ ไหนดูมือดิ โอ้โห เอาทุกสีเลยว่างั้น Nein.
หวังว่าทุกคนคงจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซานด้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ